กราบสวัสดีครับ ตะวันพาเลาะครับ ขณะนี้เวลา 16 นาฬิกา 15 นาทีครับ วันศุกร์ที่ 2 มิถุนายน 2566 ครับผม ขณะนี้คาวแลงแดดอ่อนๆ แต่ก็ยังฮ้อนอยู่คือเก่าล่ะครับผม นี่ย่างออกมาเบิ่งบรรยากาศภูมิทัศน์ท่งไฮ่ท่งนาครับ ท่งไฮ่ท่งนา เก็บมาฝากท่านผู้ชมได้ชมกัน ผู้อยู่ไกลบ้านไกลเมืองครับ สำหรับผู้ฝากไปถึงบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา ฝากไปถึงผู้อยู่ไกลบ้าน ในขณะนี้บรรยากาศสดๆ นำมาฝากท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เขาเรียกว่า ภาษาพื้นบ้านเฮาเอิ้นว่าตีนบ้าน ตีนบ้านครับ ตีนบ้านหรือว่าท้ายบ้านนี่แหละครับผม ครับ นำบรรยากาศตีนบ้าน ท้ายบ้าน ข้างถนนหนทางครับผม มาฝากท่านผู้ชม สำหรับผู้ไกลบ้านไกลซอง เห็นบรรยากาศที่ผมส่งไปแล้วก็ลงคลิปไป บางท่านก็คงจะคิดฮอดบ้าน นึกภาพจินตนาการไปว่า เออ ช่วงนี้ช่วงนั้น ตอนนี้สมัยเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เออ อยู่หั้นอยู่นี่ มีความสุขใจไปอีกอย่างหนึ่งตัวละครับ เว้าแล้วก็ได้ มีความสนุกสุขใจไป คิดฮอดอดีต เมื่อ 30 ปี อย่างหน่อยละ 40 ปี 50 ปีย้อนหลังไป ครับ ว่าเป็นจั่งใดครับ เป็นจั่งใด สมัยก่อนยังบ่ทันได้ไปหาทำการทำงานไกลบ้านไกลเมือง แต่ว่าขณะนี้ เวลานี้ บ้านเฮากะยังคงเหมือนเดิมครับ แนวว่าเหมือนเดิมคือเก่าคือเดิมก็คือ อีหยังล่ะครับ ควายเหล็ก ควายเหล็ก คูโบต้าครับ นี่ล่ะแนวว่าเหมือนเดิม สมัยตะกี้เวลาช่วงส่ำนี้ไถนาหุดไถนาแล้งครับผม ยังบ่ทันได้คิดว่าสิเตียงลงไฮ่ลงนาหรอกครับ ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อน 30 กว่าปี 40 ปีขึ้นหลัง เวลา 4 โมงแลง 5 โมงนี่ยังไถนากันกุบทีบอยู่ครับ นอกจากนั้นทันสมัยขึ้นมาอีกหน้อยหนึ่ง เป็นรถไถเดินตามคูโบต้าครับ เดินตาม แล้วก็เสียงรถสนั่นหวั่นไหว ท่งไฮ่ท่งนา สนุกดีครับ สนุกดี ได้มีความสุขใจดี ว่าแบบบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาครับ แต่ว่าตอนนี้บ่มีหรอกครับ เฮ็ดนาปีละสองมื้อครับผม ทุกปีเลยมีเฮ็ดนาปีละสองมื้อ สิไปนาอยู่ประมาณมื้อหนึ่ง มื้อสอง กับมื้อสามครับ สาม สี่ ห้า บ่เกินนั้นครับผม เลาะน้ำเลาะในแน่ก็บ่เกิน 10 มื้อ สรุปแล้วบ่ถึงเดือน แต่ว่าที่แน่ๆ ทั้งหว่านทั้งเกี่ยวนี่สองมื้อครับ หว่านมื้อหนึ่ง ลงมือหว่านมื้อหนึ่ง แล้วก็ ให้รถเขาไปปั่นให้ มื้อที่สองคือมื้อเกี่ยว นั่งถ้าเอาข้าวอยู่ในบ้านครับ นี่ความแตกต่าง บ่คือสมัยก่อนสมัยหลัง คันสมัยก่อนช่วงส่ำนี้ก็ยังเกี่ยวข้าว หาบข้าว เอาหลักไม้ไผ่ฝังหลักไว้กลางไฮ่ป่าเฟียง บ้านนอกเฮาเอิ้นว่าม้า หาบข้าวครับ นั่นละช่วงส่ำนี้ เว้นว่างจากเกี่ยวข้าวตอนแลงก็หาบข้าวใส่ลาน โฮมลาน แต่ว่าปัจจุบันนี่ก็ทันสมัย เฮ็ดนาคราวเดียวครับ กระดิกนิ้วในบ้าน สรุปแล้วว่าปีหนึ่งเฮ็ดนาใช้เวลา 2-3 มื้อ บ่เกินครึ่งเดือนครับ ครึ่งเดือนนี่หมายความว่าเลาะไฮ่เลาะนา แต่ว่าทั้งหว่านทั้งหยังก็หว่านมื้อเดียว เกี่ยวมื้อเดียวครับ อยู่นาก็ให้คนอื่นไปหว่านให้ได้ครับ เพราะฉะนั้นว่าปัจจุบันนี้มันอันใดก็สะดวกสบาย สะดวกสบาย แล้วก็ความมักง่ายของคนนี่ก็กลายเป็นหมด คันผู้ใดสิมาล้าหลัง ใส่งัวใส่ควายไถก็บ่แม่น บ่เข้าท่าแล้วครับ เดี๋ยวนี้ หันหน้าหันหลัง ว้าย มีแต่เจ้าของตัวนี้ ใจบ่เอาแล้วครับ อันนี้ อยากอาย <laughs> เป็นจั่งซั้น แล้วก็บางคนก็คิดว่าถ้าใช้รถไถคูโบต้า โอ้ย บ่ทันสมัย ล้าหลังแล้ว อยากอาย ก็รถอีส้มนั่นแหล้วครับ บัดทีนี้ สิได้ทันบ้านทันเมืองเขาครับ สำหรับตะวันก็คิดว่า ที่จริงน่ะ การใช้รถไถนี่ ผู้ใดยังบ่ทันได้เฮ็ดก็ถือว่าล้าครับ ถ้าเปรียบกับสมัยก่อน บาง 30-40 ปีขึ้นหลัง โอ้ย บ่ล้าเลยครับ ตอนนี้ สอนฮวกสอนหยังยามมื้อแลง เว้นว่างจากไถนาฮุดไถหยัง สอนฮวก เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย โฮยทางเข้าบ้านครับ สนุกสนาน บรรยากาศสมัยก่อนกับสมัยซุมื้อ ซุมื้อเดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 ก็ยังเป็นบรรยากาศส่ำ ตามท่งไฮ่ท่งนาก็บรรยากาศส่ำกันแหละครับ กับเดือน 4 เดือน 5 ครับ นี่เบิ่งครับ นี่เป็นเดือน 7 แล้วครับ เดือนสิงหาก็เข้าพรรษาแล้ว บ่ฮู้ว่าช่วงวันที่ใด แต่ว่าผมจำช่วงวันที่บ่ได้ครับผม ครับ นี่แหละครับ หมุนให้เบิ่งบรรยากาศรอบท่งไฮ่ท่งนา ท้ายๆ บ้าน ก่อนจะเข้าหมู่บ้านครับผม นี่ครับ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาตอนนี้ยามมื้อแลง บ่มีหยังครับ มีแต่รถอีส้มกับงัวควายก็ตกงานตกการไปครับ บ่คือภาคกลางเพิ่น บางเทื่อเพิ่นก็ใช้อีส้มบ้าง อนุรักษ์งัวควายไถนาบ้าง อย่างเช่นแถวสุพรรณยังพอมีอยู่ครับไถนาครับ เห็นหลายๆ จังหวัดครับ ตามที่เห็นในสื่อต่างๆ พอมีอยู่ครับ พอมีครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ตะวันพาเลาะอยากนำบรรยากาศซื่อๆ หรอกครับ อยากนำบรรยากาศตอนแลงๆ บรรยากาศบ้านนอกเฮาครับ อีกอย่างหนึ่งการถ่ายคลิปท่งไฮ่ท่งนาบรรยากาศรอบด้านภูมิทัศน์ นี่ก็หมายความว่าผมอยากลงคลิปไว้เวลาไปอยู่ไกลบ้านไกลหยัง บางเทื่ออาศัยว่าสิได้เบิ่งคลิปบรรยากาศบ้านๆ นี่แหละครับ บ่แม่นว่าสิเฮ็ดเอาแต่ของหมู่นี้ บ่แม่นครับ ซ้ำได้มาก็ถ่ายเอาลงคลิปไว้ เวลาไปอยู่ ทางเมือง ไกลบ้านไกลเมืองครับ ก็ได้เปิดคลิปหมู่นี่แหละครับ เบิ่งบรรยากาศจินตนาการไปว่า นาอยู่ซื่อหม่องหั้นหม่องนี่ จั่งซั้นจั่งซี้ นี่แหละครับ เหตุผลที่ถ่ายคลิปบรรยากาศบ่อื่นไกล เหตุผลแบบง่ายๆ คืออยากเก็บบรรยากาศเวลาอยู่กรุงเทพฯกรุงไทยครับ เปิดเบิ่งเอง บางเทื่อก็คิดฮอดบ้านฮอดซอง ก็พออยู่ได้ครับ นี่แหละมันจินตนาการไปว่า มื้อนั้นอยู่หั้นอยู่นี่ ไล่งัวไล่ควายไปหั้นไปนี่ บางคนคิดไปจั่งซั้นครับ นี่แหละสาเหตุหลักที่ผมสินำคลิปบ้านๆนำมาฝากท่านผู้ชมครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ตะวันพาเลาะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม นำบรรยากาศแบบบ้านๆ ท่งไฮ่ท่งนาครับ ต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวหาก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ตะวันพาเลาะก็ขออำลาพาจากครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ